สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเอ่อพูดคุยสำรวจประเด็นที่น่าสนใจกันหน่อยนะครับ คือช่วงนี้เนี่ยเหมือนมีความรู้สึกตึงๆกันนิดหน่อย ระหว่างไทยกับกัมพูชา ซึ่งเอ่อดูเหมือนว่าจะส่งผลกระทบไปถึงพี่น้องชาวกัมพูชาที่อยู่ในบ้านเราด้วย ทั้งที่เป็นแรงงานถูกกฎหมาย หรือเอ่อแม้แต่กลุ่มที่มาขอทานนะครับ
ค่ะ ก็เป็นประเด็นที่น่าจับตาดูจริง ๆ นะคะ
ครับ เรื่องที่เราจะมาลองไล่เรียงกันวันนี้เนี่ยก็มาจากหลายมุมเลย มีทั้งรายงานข่าวที่อ้างอิงเอ่อแถลงการทางการของกัมพูชาเอง
อืม
แล้วก็มีความเห็นการเคลื่อนไหวต่างๆ ในโซเชียลมีเดียฝั่งไทย แล้วก็เอ่อมีปฏิบัติการของภาคประชาชนบางกลุ่มด้วย
ค่ะ ข้อมูลหลากหลายทีเดียว
ใช่ครับ เป้าหมายเราก็คืออยากจะลองมาแกะรอยดู ว่าสถานการณ์จริง ๆ ตามข้อมูลพวกนี้เนี่ยมันเป็นยังไงกันแน่ เพื่อให้เราพอจะเห็นภาพรวมอะครับ
ได้เลยค่ะ
งั้นเรามาเริ่มที่ภาพรวมก่อนเลยนะครับ คือมีข้อสังเกตจากแหล่งข่าวนะครับ ว่าสถานการณ์ของชาวกัมพูชาในไทยช่วงนี้เอ่อเหมือนจะถูกโยงไปกับการกระทำของผู้บริหารระดับสูงของเขาเอง
อ๋อ หมายถึง
ครับ รวมถึงการเดินทางไปฝรั่งเศสครั้งล่าสุดด้วย ซึ่งก็มีบางมุมมองเขามองว่าอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้บรรยากาศมันดู อืม อึมครึมขึ้นมา
ค่ะ ประเด็นนี้น่าสนใจนะคะ เพราะตามข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยผลกระทบมันเหมือนจะลงไปถึงระดับคนทำงานจริง ๆ เลย ทั้งชาวกัมพูชาที่เข้ามาทำงานแบบเอ่อถูกกฎหมาย หรือแม้แต่คนที่อาจจะยังเอกสารไม่ครบถ้วน ตอนนี้หลายคนก็รู้สึกว่าการใช้ชีวิตหรือการหางานทำในไทยมันมันยากขึ้นกว่าเดิมนะคะ
ครับ แล้วก็มีกระแสข่าวออกมาค่อนข้างเอ่อหนาหูเหมือนกันนะครับ เรื่องที่ว่าแรงงานชาวกัมพูชาเริ่มเดินทางกลับประเทศกันเยอะขึ้น
ใช่ค่ะได้ยินมาเหมือนกัน
ซึ่งบ้านก็ว่าเป็นผลมาจากมาตรการบางอย่างของฝั่งไทย เช่น อาจจะมีการปิดด่านชั่วคราว บางจุด หรือ
อืม
หรือเป็นแรงกดดันจากสังคมไทยเองด้วยซ้ำ เช่น มีการพูดถึงว่าไม่อยากจ้างแล้ว หรือไม่อยากต่อเอกสารให้อะไรแบบนี้
แต่แต่ที่น่าสนใจมากคือท่าทีทางการจากฝั่งพนมเปญกลับดูเหมือนจะสวนทางกับกระแสข่าวในไทยเลยนะคะ
เอ้าเหรอครับ ยังไงครับ
คือถ้าอ้างอิงจากข่าวอย่างคเมไทม์เนี่ยกระทรวงแรงงานกัมพูชาเขาถึงกับออกแถลงการมาเลย เรียกร้องให้คนในโซเชียลมีเดียของเขาเนี่ยหยุดแชร์ข้อมูลเท็จเกี่ยวกับเรื่องแรงงานไหลกลับประเทศ
อ๋อ
ค่ะ เขาแสดงความกังวลว่าข่าวลือพวกนี้อาจจะกระทบต่อสังคม แล้วก็ยืนยันด้วยนะคะว่าไอ้ข้อพิพาทชายแดนอะไรนั้นน่ะไม่ได้ส่งผลกระทบรุนแรงต่อการใช้ชีวิตหรือการทำงานของชาวกัมพูชาในไทยขนาดนั้น
โอ้โห ออกมาเบรกแรงเลย
ใช่ค่ะ ซึ่งซึ่งตรงนี้ละค่ะที่แหล่งข่าวที่เราดูกันอยู่ ก็ตั้งข้อสังเกตขึ้นมาว่า เอ๊ะหรือว่าลึกๆแล้วท่าทีแบบนี้มันมีความกังวลเรื่องเศรษฐกิจซ่อนอยู่หรือเปล่า
อื ม ยังไงครับ
ก็คือถ้าแรงงานกลับไปเยอะจริงๆเนี่ยมันกระทบรายได้หลักของประเทศเขาเลยนะ คือเงินที่ส่งกลับประเทศนะคะ
ครับครับครับ อันนี้สำคัญมาก
ไหนจะปัญหาเอ่อการว่างงานที่อาจจะตามมาอีกถ้าตำแหน่งงานในประเทศเขาเองยังรองรับไม่ได้พออะไรแบบนี้ค่ะ
เข้าใจเลยครับทีนี้พอทางการกัมพูชาเขาว่ามาอย่างนั้น เสียงสะท้อนในโซเชียลมีเดียบ้านเรานี่ แทบจะเป็นหนังคนละม้วนเลยนะครับ
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะฝั่งไทย
คือหลายความเห็นเนี่ยค่อนข้างจะไม่เชื่อแถลงการณ์นั้นเลย แล้วก็ยืนยันว่าเห็นหรือได้ยินเรื่องคนเดินทางกลับ หรือบางทีก็ถูกผลักดันกลับจริงๆ
อืม
มีการยกตัวอย่างประสบการณ์ส่วนตัวกันค่อนข้างเยอะเลยครับในโซเชียล
แสดงว่าข้อมูลมันสวนทางกันชัดเจน
ใช่ครับ แล้วก็มันมีเรื่องการเคลื่อนไหวที่จับต้องได้มากขึ้นด้วย อย่างกรณีเพจกันจอมพลังนะครับ
อ๋อ ค่ะ เห็นข่าวอยู่เหมือนกัน
เขาประกาศชัดเจนเลยว่าจะลงพื้นที่ช่วยเจ้าหน้าที่จัดการกับกลุ่มขอทานชาวกัมพูชา มีการประสานงานกับตำรวจ มีภาพข่าวการจับกุมออกมา อย่างที่สอนอทองหล่อก็เป็นเคสหนึ่งที่ถูกพูดถึงเยอะ
ค่ะ เรื่องนี้เนี่ยมันถูกหยิบยกมาเชื่อมโยงกับการตอบโต้เหตุการณ์ที่มีชาวกัมพูชาบางคนไปแสดงพฤติกรรมไม่เหมาะสมกับธงชาติไทยด้วยนะคะ
ใช่ครับ มีการพูดถึงประเด็นนี้เยอะเลย
ให้เห็นว่าเรื่องราวมันถูกผูกโยงกันไปหมดแล้ว
ครับ
จากประเด็นความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ กลายเป็นว่ามันลงมาสู่ปฏิบัติการที่ส่งผลต่อคนกลุ่มเปราะบางโดยตรงเลย
ครับ พอไล่เรียงดูทั้งหมดนี่ ก็จะเห็นภาพสถานการณ์ที่มันเอ่อซับซ้อนเหมือนกันนะครับ คือชาวกัมพูชาในไทยตอนนี้ก็ตกอยู่ท่ามกลางความขัดแย้ง
อืม
ขณะที่ทางการกัมพูชาเองก็ส่งสารออกมาในแบบหนึ่ง ซึ่งก็ดูจะขัดแย้งกับความรู้สึกหรือสิ่งที่ปรากฏในข่าวสารฝั่งไทย
ค่ะ
แล้วก็ยังมีการเคลื่อนไหวตอบโต้ที่ก็ค่อนข้างแรงในสังคมเราด้วย
ค่ะ จริงๆ สิ่งที่น่าน่าคิดต่อจากเรื่องราวที่เราคุยกันวันนี้เนี่ย ก็คือในยามที่สถานการณ์มันตึงเครียดแบบนี้เนาะข้อมูลข่าวสารต่างๆ มันเดินทางแล้วก็ถูกตีความไปได้หลากหลายจริง ๆ นะคะ
ครับ
มันทำให้เห็นเลยว่าวาทกรรมหรือว่าเรื่องเล่าต่างๆ เนี่ยมันมีพลังในการขับเคลื่อนความรู้สึกแล้วก็การกระทำของผู้คนได้มากน้อยแค่ไหน
จริงครับ
แล้วสุดท้ายคนที่อยู่ตรงกลางของความขัดแย้ง โดยเฉพาะกลุ่มคนที่เปราะบางอยู่แล้วเนี่ยอาจจะได้รับผลกระทบในแบบที่เราอาจจะคาดไม่ถึงก็ได้ ซึ่งก็น่าจะเป็นเรื่องที่เราต้องมองกันอย่างรอบด้านต่อไปนะคะ
ครับ เป็นประเด็นที่น่าติดตามและต้องระมัดระวังในการรับข้อมูลมากๆครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ
ค่ะ ยินดีค่ะ